นี่คือ ข้าวต้มที่ถูกที่สุดนะครับ 10 บาท อ้าว เปิดรายการมาจับหน้า
คนสวย
อะไร โอ้โห สวัสดียินดีรับสู่ลิงก์ไปเรื่อยนะครับ วันนี้เรามาทดสอบกับเจ้า DJI Pocket 3 นั่นเอง ในการ Vlog ครั้งนี้นะก็เราพามากินที่ร้านข้าวต้มคุณเล็กนั่นเองครับ อยู่แถวคลองหลอดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเมนูเริ่มต้น 10 บาทเท่านั้นจานละ 10 บาท โอ้โห ฟังไม่ผิดนะครับ ต้องบอกว่าถูกมากและเป็นร้านประจำผมที่ผมกินมานาน ทุกเมนูนะครับ 10 บาทเลยนะฮะ เอาจำง่ายๆว่าถ้าเป็นผักเนี่ย 10 บาทแน่นอน แต่ถ้ามีเนื้อสัตว์เมื่อไหร่ก็เป็น 20 บาท คือเรียกว่ามื้อนี้อิ่มนะ ไม่ถึง100ก็อิ่มมากๆแล้วอ่ะ ใครกินจุนะ ผมให้เลยไม่เกิน 150 บาท หรือเต็มที่ไม่เกิน 200 บาทนะครับ มาเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกัน แล้วก็เราไปกินกันแล้วเดี๋ยวมาสรุปราคาให้ครับ และถ้าใครจะซื้อกลับบ้านนะครับ ก็ถ้าเป็นผักเนี่ยจะคิดถุงละ 25 นะฮะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์หน่อยก็ 30 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่อะไรปลาหวาน
ปลาหวาน
หอยกระพง ผัดฟักแมว
ฟักแม้ว กะเพรา
กระเพรา
ข้าวต้ม
ข้าวสวย
ข้าวสวย
และนี่
คนสวย
เยี่ยม หิวเหรอ
หิวมาก เดี๋ยวกิน ข้าวสองถ้วยกับ10 อย่าง
โอ้ อ้วนนะ
กำลังโต
เนี่ย ถ้าเป็นพวกจานกลมอย่างนี้นะ 10 บาท ถ้าเป็นจานรี 20 ข้าวต้มข้าวสวย 3 บาท โอ้ เป็นไงโคตรถูก เดี๋ยวเราดูนะ เดี๋ยวไอ้นี่เดาเลยเนี่ยอะไร40 เท่าไหร่
เงินสิบ
60 ไม่ถึง100อ่ะ อิ่ม <laughs> กี่บาท
ไม่ถึงร้อย
อันนี้ไม่นับของกลับบ้านนะ อันนี้60เนาะ 1 2 3 4 3 4 2 60 เป็น 72 72 อันนี้น่าจะ2 บาท 72
เดี๋ยว3 เดี๋ยว4 เดี๋ยว5 เดี๋ยว6
74 6 76 บาท เดี๋ยวมาดูนะว่าเป๊ะไหม ทั้งหมดเท่าไหร่
124 บาท รวมกับบ้าน
โลกลับบ้าน 124 หัก 50 ออกไปเหลือเท่าไหร่
ก็7ใช่ไหม
ใช่ 74แสดงว่าน้ำ1 บาทไม่ใช่2ใกล้เคียง เป็นไง อิ่มเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ถึง100 บาทอ่ะ ปกติทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะ <laughs> โอเค ไป เรากลับบ้านกัน นี่คือ ข้าวต้มที่ถูกที่สุดนะครับ 10 บาท เป็นการทดสอบนะฮะ ตอนนี้ เสียงฝนหนักมาก แล้วก็เสียงแอร์เป่าเข้ากล้องเราด้วย มาสรุปนิดนึง เป็นไงครับ คุณเล็ก
ท้องจะแตก
อร่อยไหม
อิ่ม อร่อย
เต็ม10เท่าไหร่
เต็ม10ให้0 ไม่ใช่
เฮ้ย เท่าไหร่
10
ร้านนี้คือกินประจำกินมานานมากแล้วฮะ อร่อยจริงร้านนี้ครับ ฝีมือยังไม่ตกแล้วผมไม่เข้าใจว่าเอากำไรจากไหนวะ <laughs> เออเนาะเอากำไรจากไหนวะแบบอยู่ได้ไงวะ ยังขายราคาเนี้ย อร่อยมากแวะมาได้ครับอยู่แถวๆอะไรนะคลองหลอดนะฮะ ถูกและดีอิ่มจบ ได้ไหมถูกและดีอิ่ม
ได้